จะ คนนี้นี่หว่าที่ให้กูยืมชุดอ่ะ แม่กูนึกว่าใคร เนี่ยเนี่ยชุดมันเลยเนี่ยที่ใส่เนี่ยเห็นไหมไอเห็นชุดสีฟ้าฟ้าเนี่ยชุดมันเลยเนี่ยกูยืมมันใส่มา ไองานสยามการีน่าแหละกูยืมใส่มานะชุดฟ้าฟ้าเนี่ย เนี่ยชุดเล็กชุดเด็กช่าง แว่นอ่าแว่นกูก็ไม่ได้ซื้อเองไม่ใช่ของกูอีกกูของเฮียโทนเขากูขโมยเขามาหมดอ่ะ เจ๋ง เออไปขโมยของเฮียทงมาโทนมาใส่ด้วย ไม่หรอกเอาของแซมมาใส่ไม่ได้แม่งสี่พันห้ามึงคิดว่ากูจะใส่อ่ะ แว่นอันนึงสี่พันห้ามึงคิดดู หล่นหล่นตกแตกมาทำไงอ่ะเสียรับผิดชอบปะล่ะ เออ ดีนะบอกเลยเลยเว้ยว่าวันนั้นนะผมไม่ได้ทาเต่ารู้ทาโคโลนมาเลยผมใส่เชิ้ตไอเสื้อนี่หมด ใส่แม่งแล้วก็เหน็บให้แน่นๆ บอกเลยว่ากลิ่นพี่ไม่เคยจางหาย แม่งติดตลอดชีวิต <laughs> เออนะโอ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆมีคน